بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله وكفى أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมที่รักครับ เรามาทำความรู้จัก ประเทศ AFGHANISTAN กันในช่วงเวลาที่ ชาวโลกพากันให้ความสนใจกับประเทศนี้ และไม่เพียงแต่ให้ความสนใจประเทศนี้อันเนื่องจากข่าวคราว ของการที่สหรัฐอเมริกาถอนทหาร และความวุ่นวายที่เกิดขึ้นและก็การ กลับเข้ามา สู่พื้นที่เดิม ของตอลิบันหลังจากที่สหรัฐอเมริกาได้มาขับไล่เข้าไป ยี่สิบ ปีที่ผ่านไป สหรัฐอเมริกาที่เข้ามาขับไล่รัฐบาลตอลิบันและโค่นล้มรัฐบาลตอลิบัน ก็ต้อง จากประเทศนี้ไป ในสภาพแห่งความอัปยศอดสู และแม้จะไม่กล่าวโดยตรงว่าเป็นผู้พ่ายแพ้ไปจากสมรภูมิใน AFGHANISTAN แต่ แต่ว่า กายภาพ ภาพลักษณ์และความเป็นจริงของการถอนทหารครั้งนี้ ก็คือสหรัฐอเมริกาไม่สามารถที่จะ ยืนหยัดที่จะทุ่มเททั้งงบประมาณและกำลังคนในการต่อสู้กับ สัจธรรมในการต่อสู้กับ ความเป็นจริงได้อีกต่อไป และได้ถอนตัวออกไป ในสภาพของการยอมรับความหายนะ และความอัปยศอดสู แต่สิ่งที่ทิ้งไว้ก็คือ คือ การทำร้ายแก่ มนุษย์ตาดำๆให้ผู้คนต้องต้องพลัดพราก ต้องสูญเสียชีวิตต้องพิการ และจากสิ่งที่อยู่ ในภาวะปกติ ก็ต้องสับสนอลหม่าน การทำความเข้าใจประเทศ AFGHANISTAN นั้นเราจะเห็นว่า ผู้คนพากันกล่าวว่า AFGHANISTAN นั้นใครจะเข้ามายึดครองก็ได้ ใครจะเข้ามาทำสงครามก็ได้ แต่ ในที่สุดก็ต้องล่าถอยกลับออกไป ไม่ว่าจะล่าถอยอย่างผู้บาดเจ็บ หรือล่าถอยไปแบบผู้ที่สูญเสียอย่างหายนะ ก่อนหน้าสหรัฐอเมริกานั้นก็มีผู้ที่เข้ามารุกราน AFGHANISTAN ตั้งแต่สมัยพระเจ้าซานิโคลัสที่สอง และก็สมัยบริติชราชของพระนางวิกตอเรียคือจากอินเดีย แต่ทั้งหมดก็ เผชิญหน้ากับความหายนะ ไปทั้งสิ้น ตลอดเวลาเกือบสองร้อยปีที่ผ่านมา จนกระทั่งในช่วงทศวรรษเจ็ดสิบและแปดสิบ สหภาพโซเวียตก็ได้เคลื่อนกำลังเข้ามารุกรุกราน และปรารถนาที่จะเปลี่ยนดินแดน AFGHANISTAN ให้เป็น ส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตหรือภายใต้ ภายใต้ม่านเหล็ก หรือภายใต้บล็อกของโซเวียตในสมัยสงครามเย็น แล้วก็ต้องพ่ายแพ้ล่าถอยไป อย่างคนที่หายนะเช่นเดียวกัน จากนั้นก็สหรัฐอเมริกาก็เข้ามาแล้วก็ยี่สิบปีผ่านไปก็มาสู่วันนี้นะครับ งั้นเรามาทำความรู้จักกับ AFGHANISTAN AFGHANISTAN นั้นตั้งอยู่ในเป็นเป็นพื้นที่ที่ดินแดนปิด landlocked country ประเทศปิดก็คือไม่มีทางออกทะเลหรือไม่มี พรมแดนที่ติดกับเชื่อมต่อกับทะเล ที่ตั้งของ AFGHANISTAN นั้น ก็ตั้งอยู่ โดย มีทางด้านตะวันตะวันตกก็จะมีอิหร่าน แล้วก็ตะวันตกเฉียงใต้จนทางทิศใต้ก็จะมีปากีสถาน แล้วก็ ใกล้ไปทาง จีน มีมีส่วนหนึ่งที่เชื่อมต่อยืดยาวเข้าไปเชื่อมกับทางด้านจีนทางซินเกียง แล้วก็ทางตอนเหนือก็จะเป็นตาจิกิสถาน แล้วก็อุซเบกิสถาน นี่เป็นต้น แล้วก็กลุ่มประเทศในสหภาพโซเวียตเพราะฉะนั้นที่ตั้งของ AFGHANISTAN ก็จะ ด้านบนก็จะเชื่อมต่อกับกลุ่มประเทศที่เป็นเอเชียกลาง ทางตะวันออกก็จะมีส่วนที่ยื่นเหมือนแขนยื่นไปเชื่อมกับจีน ทางด้านใต้ก็อยู่ ชิดกับแคชเมียร์ ทางตอนเหนือของอินเดียแล้วก็ ปากีสถานและทางตะวันออก ทางตะวันตกก็จะเป็นอิหร่าน สภาพทางภูมิศาสตร์ก็จะเต็มไปด้วย ขุนเขาสลับซับซ้อน และพื้นที่ที่ประหนึ่งกึ่งทะเลทราย มีทั้งอุดมสมบูรณ์มีทั้งลักษณะของภูมิประเทศที่ประหนึ่งดินแดนในแคชเมียร์ หรือในยุโรป ที่เป็นสวิตเซอร์แลนด์อะไรเป็นต้นในบางส่วนหรือบางส่วนก็เป็นเหมือนกับกึ่งทะเลทราย แล้วก็เป็นโขดหิน แล้วก็เป็นพื้นที่การเกษตร AFGHANISTAN นั้นมีชื่อเสียงมาตั้งแต่สมัยโบราณในฐานะที่มีแหล่งทรัพยากร ธรรมชาติมากมาย อัญมณีหลากหลายที่มีชื่อเสียงอยู่ใน AFGHANISTAN ตัวนี้ถ้าไป ดูใน แม้แต่ตลาดในเมืองไทยในตลาดจตุจักรก็จะมีพ่อค้าจาก AFGHANISTAN นำเอา อัญมณี และก็ แร่ ธรรมชาติที่มีค่าเหล่านี้ มาในตลาดและเป็นที่ต้องการ และนอกจากนั้น AFGHANISTAN ก็ยังมี แร่ธาตุที่มีค่า และก็มีความต้องการต่อโลกสมัยใหม่อีกหลายอย่างเช่นลิเธียม มี มีแม้กระทั่งเหล็ก และเหล็กนั้นมีความสำคัญมาก ที่จะตอบสนองต่ออุตสาหกรรมทั้งอุตสาหกรรมที่มีทางสร้างสรรค์ในทางสร้างสรรค์หรืออุตสาหกรรมในการทำลายล้างเช่นอุตสาหกรรมการทหาร การทำรถถังการทำเรือรบ อย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือในลักษณะของภูมิประเทศ และก็นอกจากนั้นก็คือลักษณะของผู้คนที่เป็นพลเมืองใน AFGHANISTAN AFGHANISTAN นั้นเป็นประเทศที่ประกอบด้วยชาติพันธุ์มากมายหลากหลาย รูปร่างหน้าตาของผู้คนนั้นก็จะแตกต่างกันอย่างเห็นเด่นชัด แต่ผู้คนส่วนใหญ่นั้นก็จะประกอบจากชาติพันธุ์ ปุคตุนหรือปาชตุนหรือปะทาน แล้วก็จะมีกลุ่มที่เป็นมองโกล มองโกลก็หน้าตาไม่ต่างอะไรกับคนจะเข้าใจคำว่าหน้าตาเป็นมองโกเลีย ครับ ซึ่งซึ่งมันในสมัยพวกมองโกลเจงกิสข่านรุกรานเข้ามาอย่างนี้เป็นต้น คนเหล่านี้เช่นกลุ่มพวกฮาซาร่าแล้วก็จะมีกลุ่มที่เป็นชาติพันธุ์ตาจิก คำว่าตาจิกเนี่ยเราคงจะได้ยินคำว่าตาจิกิสถาน ตาจิกิสถานก็คือประเทศของชาวตาจิก เพราะฉะนั้น ก็เหมือนกับกับชาวไทยในพม่าก็จะมีไทยใหญ่ นะ แล้วก็ในเวียดนามก็จะมีไทยดำ ในอินเดียก็จะมีไทยอาหม ตรงของเราเนี่ยเราเรียกว่าไทยน้อย เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตาจิกก็เหมือนกันก็จะมีตาจิกส่วนใหญ่ก็จะได้เป็นประเทศก็เป็นตาจิกิสถาน ก็เหมือนประเทศไทยจะตาจิกิสถานแต่ในประเทศไทยเองก็ไม่ได้มีแต่คนไทยก็จะมีจีนมีมอญ มีเขมรสุรินทร์ยโสธรศรีสะเกษแล้วก็มีมาลายู มีอินโดนีเซียชวา มีปะทาน มีจีนอะไรเยอะแยะเป็นต้นเพราะฉะนั้นตากิตาจิกิสถานก็มีคนหลายเผ่าแล้วแต่คนส่วนใหญ่ก็จะเป็นตาจิก แต่ชาวตาจิกเนี่ยก็มีอยู่ใน AFGHANISTAN เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งคนที่เป็นเผ่าปะทานเผ่าปุกตุนหรือปัชตุน แล้วก็เผ่าฮาซาร่าที่เป็นมองโกล แล้วก็เป็นเผ่าตาจิก แล้วก็มีอุซเบก อ่าอุซเบกคืออะไรเราได้ยินชื่อประเทศอุซเบกิสถานอุซเบกิสถานก็คือสถานของชาวเผ่าอุซเบก และเช่นเดียวกันก็จะใน AFGHANISTAN ก็จะมีคนเผ่าอุซเบกเช่นเดียวกัน แล้วก็มีพวกเติร์กคือตุรกีต่างๆ ที่มาจากตุรกีสถานเติร์กเมนิสถาน แล้วก็มีคน คน เผ่าเล็กเผ่าน้อย ทีนี้ ผู้คน ส่วนใหญ่ที่เป็นชาว AFGHANISTAN เนี่ยก็จะได้ชื่อว่าเป็นคนกลุ่ม ชาติพันธุ์ที่จัดอีกแบบหนึ่งก็คือชาติพันธุ์ที่เป็น เปอร์เซียตะวันออกหรืออิหร่านตะวันออก ภาษาของเขาก็เป็นภาษา ในตระกูลอิหร่าน ภาษาในตระกูลฟาร์ซี แต่เพียงแต่ว่าสำเนียงในการเนอในการผูกประโยคในการสร้างประโยคลีลาของภาษาเนี่ย เป็นภาษาอิหร่านหรือเปอร์เซียตะวันออก ก็จะให้เข้าใจอย่างง่ายๆก็เหมือนกับภาษาไทย ว่าภาษาไทยคุณจะพูดแบบสุพรรณบุรีหรืออู่ทองราชวงศ์อู่ทองซึ่งซึ่งเป็นแม่แบบของภาษาไทยภาคกลาง หรือจะพูดแบบภาษาไทยล้านนาทางเหนือ หรือจะพูดแบบภาษาไทยทางอีสาน แม้แต่ภาษาไทย ในภาคกลางเนี่ย ก็ยังมีเหน่ออีกเช่นถ้าออกจากกรุงเทพมหานคร มุ่งหน้าไปทางตะวันตก ออกไปห้าสิบกิโลเมตรเสียงก็จะเหน่อแล้ว <laughs> ไปถึงนครปฐมเลยนครปฐมไปราชบุรีเสียงก็เหน่อแล้ว พอราชบุรีไปเข้ากาญจนบุรีเสียงก็เหน่อแล้วเหน่อไปอีกเช่นเดียวกัน นี่เพื่อจะให้เข้าใจว่า ว่าคนใน AFGHANISTAN นั้น ก็จะพูดภาษาเช่นภาษาดารี ภาษาปุกตุน นี่เป็นต้น แล้วก็ภาษาอื่นๆตามชนชนเผ่าของตัวเอง การเข้าใจสภาพของ AFGHANISTAN นั้น ถ้าเราจะมองดูเป็นตัวอย่างให้ชัดเจนเช่นไทยกับพม่า ประเทศ ประเทศไทยนั้น ก็มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์แหละแต่เมื่อไปเทียบกับพม่าแล้ว ก็เทียบกันไม่ได้ พม่าก็จะมีทั้งชาติพันธุ์ที่เป็นพม่าเองแล้วก็เป็นชาติพันธุ์ มอญเป็นชาติพันธุ์กะเหรี่ยงเป็นคชินเป็นไทยใหญ่ และแต่ละชาติพันธุ์ในพื้นที่ตัวเอง ในแคว้นตัวเองก็จะมี มีกองทัพของตัวเอง กองทัพกะเหรี่ยงเห็นไหมกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู กะเหรี่ยงคริสต์กะเหรี่ยงพุทธ มีกองทัพตัวเองมีกองทัพมีมอญมีกองทัพไทยใหญ่ อะไรแบบนี้เป็นต้น ที่ AFGHANISTAN ก็เช่นเดียวกันใน AFGHANISTAN นั้น เพื่อจะให้มองเห็นภาพชัดก่อนที่เราจะไปคุยในตอนอื่นๆก็เข้าใจว่าในแต่ละชนเผ่านั้นก็จะมี มี ผู้เป็นประมุขของตนเอง ผู้เป็นหัวหน้าเผ่าของตนเอง หรือเป็นอาวุโสที่คนในเผ่าในภาษาเหล่านั้นให้การเคารพนับถือ และเพื่อที่จะปกป้องผลประโยชน์ของเผ่าและแว่นแคว้นตัวเอง เผ่าก็จะมีกองกำลังตัวเองมีกองทัพติดอาวุธ และเนื่องจาก AFGHANISTAN นั้นเป็นพื้นที่สงครามมา ตั้งแต่สี่สิบปี ไม่ต้องไปถึงสมัยพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองคือรห้า พระนางวิกตอเรียสมัยรห้าไม่ต้องเอาแค่สมัย สี่สิบปีที่แล้วคือเมื่อสหภาพโซเวียตเคลื่อนกำลังพลทศวรรษเจ็ดสิบเข้ายึดครอง AFGHANISTAN ทศวรรษแปดสิบ คนทั้งใน AFGHANISTAN ก็ลุกขึ้นต่อต้านสหภาพโซเวียต เพราะฉะนั้นคนแต่ละเผ่าก็จับอาวุธ ไม่ทุกคนชายฉกรรจ์ที่ เด็กหนุ่มที่เติบโตพอจะแบกอาวุธได้ ก็รับการแจกจ่ายอาวุธเพราะฉะนั้น แต่ละ ชาติพันธุ์ใน AFGHANISTAN จึงมีกองกำลังของตัวเอง แต่กองกำลังของตัวเองเนี่ย ก็จะขึ้นอยู่ว่าจะฝักใฝ่ ฝ่ายใดจะฝักใฝ่เข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับกองกำลังที่แข็งแกร่งกว่าเช่นกองกำลังของรัฐบาล ไม่ว่ารัฐบาลจะเป็น สมัยร่วมกับโซเวียตหรือรัฐบาลจะเป็นสมัย มุจาฮิดีน ที่เคยรบต่อต้านโซเวียตและได้รับชัยชนะมา หรือจะเข้าร่วมพันธมิตรกับตอริบัน หรือเมื่อเมื่อสหรัฐอเมริกาเข้ามาทำลายล้างตอริบัน กองทัพเล็กกองทัพน้อยเหล่านี้ใน AFGHANISTAN จะยังคงยืนหยัดกับตอริบันหรือจะแปรพักมาเข้าร่วมกับสหรัฐอเมริกานั่นก็คือปัจจัยทั้งหลายในการเข้าใจ เข้าใจ สห ประเทศ AFGHANISTAN แล้วประการต่อไปที่จะฝากไว้เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจก่อนว่า สิ่งที่ตะวันตกพยายามครอบงำคนในโลกนี้ ว่า ต้องการที่จะพัฒนา AFGHANISTAN และให้ AFGHANISTAN นั้นเป็นประชาธิปไตย มีเสรีภาพ มีสิทธิอย่างนู้นอย่างนี้ก็ต้องเข้าใจก่อนว่า คนใน AFGHANISTAN นั้น เขาอยู่ในบริบทของประเทศที่ปิด และปิดอยู่ในภาวะแห่งความระส่ำระสายจากสงครามมาอย่างน้อยครึ่ง ครึ่งศตวรรษ และการที่เขาไม่ได้เจอเจอนักท่องเที่ยวหรือคนไปคนมา คนที่เข้ามา คนต่างชาติที่เข้ามา ก็ล้วนแต่เข้ามาเพื่อที่จะรุกราน หรือเข้ามาเพื่อผลประโยชน์ และเข้ามาเพื่อสร้างความวุ่นวาย นี่ต้องเข้าใจก่อนนี่ก็คือทัศนคติ ของ เด็กๆที่เกิดตั้งแต่เมื่อห้าสิบปีที่แล้ว จนโตมาเป็นผู้ใหญ่และและ จนโตมาเป็นผู้ใหญ่ใน AFGHANISTAN ว่า เขาได้เห็น เขาไม่ได้เหมือนกับคนไทยที่เห็นนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นนักท่องเที่ยวสวิสนักท่องเที่ยวเยอรมันนักท่องเที่ยวอเมริกันนักท่องเที่ยวอังกฤษนักท่องเที่ยวจีน นักท่องเที่ยวญี่ปุ่นที่เข้ามาแล้วก็มีแต่เรื่องสร้างสรรค์เป็นเป็นหลัก มีแต่รอยยิ้มแต่เขาได้เห็นว่าห้าสิบปีที่ผ่านมา ทุกคนที่เข้ามาในประเทศ AFGHANISTAN นั้น ก็เข้ามาพร้อมกับความตายและหายนะ และความ ความสับสนโอลหม่านและฟิตนะห์ความวุ่นวาย เพราะฉะนั้นนี่คือประการที่ต้องเข้าใจ ทั้งจิตวิทยาทั้งตรรกะทั้งสภาพแวดล้อม ทั้งสังคมศาสตร์ ของ AFGHANISTAN ก่อนเพราะฉะนั้นการที่จะหยิบที่จะบอกว่าจะปลูกฝังประชาธิปไตยหรือจะทำให้การเลือกตั้งเป็นประชาธิปไตยนั้นนะ คนที่อยู่ที่ ที่โฮโนลูลูคนที่อยู่ที่นิวซีแลนด์คนที่อยู่ที่โคเปนเฮเกน คนที่อยู่ที่ที่ สามเสนฟังแล้วก็คงจะดูสวยหรูแต่แต่อย่าลืมอย่าลืมในข้อที่ว่า คนที่นั่นเขาไม่ได้หย่อนบัตรเลือกตั้ง ด้วยด้วยจิตวิญญาณประชาธิปไตยเขารู้จักแต่เพียงว่า เขาจะต้องรักษาผลประโยชน์ของเผ่า และธรรมเนียมของเขา คนมักจะเข้าใจว่าไปโทษศาสนาอิสลาม แต่ต้องเข้าใจว่าแต่ละประเทศนั้นมีวัฒนธรรมและธรรมเนียม เพราะฉะนั้นเหมือนกับ มุสลิมในเมืองไทย ก็จะได้รับได้รับ กลิ่นไอของสังคมไทย มุสลิมในอินโดนีเซียก็จะรับกลิ่นไอของสังคมอินโดนีเซียแม้แต่ สังคมแบบชวาหรือสังคมแบบแบบแบบสุมาตรา เพราะฉะนั้นคนใน AFGHANISTAN นั้นเขาเป็นมุสลิม แต่บริบทของสังคม AFGHANISTAN เขา กดดันและก็ขับเคลื่อนให้เขาเห็นแก่ผลประโยชน์ของเผ่าเป็นหลัก ดังนั้นการจะไปขายฝันให้เขาเลือกตั้งประชาธิปไตย ไม่มีทางสำเร็จหรอกครับ และไม่ใช่ระบอบที่เหมาะสม ต่อความอยู่รอด และความวัฒนาสถาพรของ AFGHANISTAN เพราะเลือกกี่ครั้งก็ไม่มีทางที่จะ ที่จะเลือกได้บุคคลที่ใช่ เพราะเขาก็จะหย่อนบัตรเลือกแต่เฉพาะ คนที่เขารู้จักเพื่อเผ่าของเขา และ AFGHANISTAN นั้นประกอบไปด้วยเผ่าหลากหลายมากมายที่เราได้กล่าวไปแล้วดังนั้นสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่เหมาะสม ไม่ว่าจะวันนี้จนถึงวันสิ้นโลกต่อ AFGHANISTAN ถ้าจะเหมาะสมจริงก็ต้องให้ AFGHANISTAN เข้ามาอยู่ในประเทศที่สงบ แบบญี่ปุ่นไปสัก ร้อยสองร้อยปีแล้วก็ค่อยๆขับเคลื่อนอันนั้นก็เป็นเรื่องในอนาคตที่ไม่มีทางเกิดขึ้นได้เพราะ สัญญาณแห่งวันสิ้นโลก และการเผชิญหน้าระหว่างกองทัพธรรม และกองทัพแห่งอธรรม ได้คืบคลานเข้ามาใกล้แล้ว นั้นในตอนนี้เราก็ขอสรุป ในคลิปของเราที่นำเสนอเรื่องของ AFGHANISTAN และประวัติความเป็นมาของ AFGHANISTAN ในทางภูมิศาสตร์ในทางชาติพันธุ์ และก็ ในทางปัจจัยทางสังคม และอินชาอัลลอฮ์ ใน คลิปต่อไปเราจะได้เสนอถึงประวัติศาสตร์ของ AFGHANISTAN ที่ไล่เลียงมาตั้งแต่ ยุคโบราณจนถึงสมัยที่สหรัฐอเมริกาเข้ามาเข้ามา บ่อนทำลายแล้วก็โค่นล้ม แล้วก็นำความตายและความหายนะมาสู่ ลูกเด็กเล็กแดงและชาวบ้านตาดำๆทั่วไปจนถึงวันนี้ ต้องพากันอพยพ โยกย้ายหนีตามอเมริกาไปก็เนื่องจากเข้าร่วม เป็นพาหะเป็นพาหนะ นำพาความหายนะมาสู่สังคม AFGHANISTAN วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์